มีประเด็นให้จับตามองเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับสองพระนางคู่จิ้นจากซีรีส์เรื่องกู้ภัยรักนักดับเพลิงที่เพิ่งจะลาจอไปได้ไม่นานแต่กระแสของทั้งคู่ยังคงถูกพูดถึงหลังจากมีข่าวลือหนาหูมาสักพักโดยก่อนหน้านี้มีภาพที่เหล่าปาปารัสซี่แอบถ่ายว่านางเอกหวังฉู่หรานขึ้นไปยังที่พักของพระเอกหนุ่มและภาพล่าสุดที่พบว่าทั้งคู่พักอยู่ที่เดียวกันที่เมืองเหิงเตี้ยนในขณะที่หวังฉู่หรานค่ะเธอถูกชาวเน็ตจีนเล่นงานเธออย่างหนักโจมตีเธอขุดพฤติกรรมต่างๆและวิจารณ์สีหน้าของเธอจากเหตุการณ์ต่างๆจนเกิดประเด็นดราม่ามากมายและชื่อของเธอก็ขึ้นเทรนด์ฮอตมาอย่างต่อเนื่องแต่ในภายหลังค่ะทางสตูดิโอของหวังฉู่หรานก็ได้ออกมาชี้แจงข้อกล่าวหาถึงพฤติกรรมที่ไม่ดีของเธออย่างละเอียดว่าไม่เป็นความจริงทั้งหมดพร้อมที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่ไม่ประสงค์ดีด้วยแต่อย่างไรก็ตามค่ะต้นสังกัดของเธอก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงถึงข่าวลือเดทนี้แต่อย่างใดในขณะที่หยางหยางก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรเช่นเดียวกันแต่อัปเดตล่าสุดก็เหมือนจะมีข่าวสารของทั้งคู่ออกมาให้ติดตามอีกครั้งแต่ก่อนจะฟังว่าเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามช่องลานตาเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ โดยหวังฉู่หรานตกเป็นกระแสข่าวลือและขึ้นเทรนเว่ยป๋ออีกรอบแต่คราวนี้ไม่ใช่เรื่องถูกแอนตี้โจมตีแต่ในแฮชแท็กดังกล่าวพูดถึงข่าวลือที่ว่าเธอได้แสดงซีรีส์เรื่องใหม่อย่างคำลวงของคุณช่างสวยงามคู่กับพระเอกเฉินซิงวี่เป็นแนวหมอหนุ่มปากร้ายกับนักแสดงสาวจอมยิงนอกจากนี้ยังมีคนบอกว่าหวังฉู่หรานเป็นนางเอกรุ่นที่ เก้าสิบห้า ที่เหล่าผู้ผลิตซีรีส์ต้องการร่วมงานกับเธอมากที่สุดโดยมีคนรวบรวมรายชื่อซีรีส์ที่เหล่าผู้ผลิตต้องการให้เธอมาร่วมแสดงนับกว่า สิบ เรื่อง ซึ่งใน สิบ เรื่องนี้มีโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นคือโปรเจกต์ซีรีส์มังกรหยกภาคสอง เซนเทนสนใจอยากได้หวังฉู่หรานมาแสดงในเรื่องนี้อีกด้วย ส่วนด้านของหยางหยางค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จากข้อมูลหนึ่งในแอปของจีน รายงานว่าหยางหยางได้ยื่นฟ้องแอนตี้แฟนบางคน ซึ่งไม่ได้เปิดเผยชื่อว่าเป็นใคร ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ของเขา ศาลคดีว่าด้วยการทำผิดทางอินเทอร์เน็ตปักกิ่ง เปิดศาลรับพิจารณาคดีแล้วค่ะ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมหลักฐาน ส่งให้ศาลพิจารณา โดยมีระยะเวลา สิบห้าถึงสามสิบ วัน นับตั้งแต่วันรับคำร้องและจะเปิดพิจารณาคดีในวันที่ สี่ เดือนหน้าเป็นวันแรก คดีนี้ยังต้องสู้กันอีกถึง สามศาล เรียกได้ว่าอัปเดตล่าสุดถือเป็นเรื่องดีๆของทั้งคู่ หลังจากที่หวังฉู่หรานเองก็ถูกโจมตี จนมีข่าวดราม่าเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย แต่ตอนนี้ค่ะก็มีกระแสเรื่องผลงานใหม่ๆ ออกมาให้ได้แฟนๆชื่นใจแบบนี้ ก็แอบโล่งใจลงไปได้มากเลยล่ะค่ะ ส่วนหยางหยางที่คาดว่าน่าจะมีปัญหากับคู่กรณีมานาน ล่าสุดได้ทำการดำเนินคดีทางกฎหมาย แฟนๆก็ให้กำลังใจ ให้การตัดสินในครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องละลานตา เพื่อรับชมข่าวสารใหม่ๆจากบันเทิงเกาหลีและบันเทิงจีนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ